ทุกคนครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นแมปที่มีชื่อว่า Catch and feed a brainrot เสื้อส่วนคำแปลไปหากันเอาเองแล้วกันโชคดี แปลไม่ออก เป็นแมปที่ เราต้องให้อาหารเราจะมี Brainrot อยู่ตรงนี้ เราต้อง เดี๋ยวทางออกอยู่ไหน อ๋อต้องกดไอ้นี่ก่อนเป็นแบบที่ต้องให้อาหาร Brainrot เหมือนเลี้ยงอะเหมือนแนว simulator เนี่ยเหมือนแนว simulator แล้วเราก็ต้องไปจับ Brainrot เหมือน Steal a Brainrot อะ เหมือนเอามาแนวเนรมิตรวมกันอะประมาณนั้น อันนี้คืออะไรครับ โอ้ my god
Frigo Camelo Buffo Fardello, nel centro della città.
โอเค ฟิโกกามิโลผลิตตังค์เยอะๆแล้วกัน กลายเป็นมะเขือเทศแล้ว <laughs> ต้องได้คลิกจนมือหงิกแน่ เฮ้ยเราจับยังไง เดี๋ยวไปดูแล้วกัน เดี๋ยวดูที่หลัง โอ้โตโตขึ้น ดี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  โอ้ได้81เอง ได้สวนมาแล้ว ไป แล้วมีในกระเป๋าเพิ่มอีก มันจับยังไง มันต้อง อ๋อ โอเค สู้ไหวอยู่ สู้ไหวอยู่
Scimpanzini bananini, wa wa wa.
คลิกรัวๆ อ๋อ มันพาออกมาได้
Frigo Camelo Buffo Fardello, nel centro della città.
โอ้ โอ้ ทำไมเพื่อน Thank you Thank you ให้เจอคนใจดีก็ ของโอ้ย ผิด โอ้ย
Frigo Camelo Buffo Fardello, nel centro della città.
โอ้โห เก็บไว้ดีกว่า ลีลาเหรอ งำ อ๋อให้แพทเหรอได้
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak tuntung.
โอ้ thank you thank you ที่ไว้หลายๆเลย บอกเลย อัปเกรดจนตังค์หมดเลยก็ได้นะ เงินยังไม่ลดอ่ะ โอเค หุ้ยเงินไม่พอละ เฮ้ๆจับตัวอะไรได้มั่ง โอ้สู้ได้ละ ต้องขอบคุณเพื่อนมากเลยนะเนี่ย เพื่อนแบบใจดีมาก
Bombombini Gusini.
โอ้โห เกมง่ายขึ้นเยอะ ทีแล้วห่วงนี้มันใช้ค่า OT แล้วอ่ะ เรายังคิวดีอยู่เลย โอ้ยตอนนี้อัปเกรดขั้นผลไม้ถึงนี่แล้ว ได้อยู่ขั้นน่ะ ST ยัง ST อยู่ยัง ST อยู่ โอเค เข้าใจละ เพื่อนเอามาให้
Udin din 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 dun, ma din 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 dun.
บอมบอมบีนีกุซี่ นี่
Udin din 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 dun, ma din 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 dun.
โหไม่เพิ่มเลย เพิ่มคือความใหญ่ เล่นได้แค่แป๊บเดียวเอง มันจะเดียวของมาให้แล้วนะ แต่เงินไม่ขยับแล้ว <laughs> เผลอไปทำอะไรก็ไม่รู้ตอนนั้น โอ้มันดินดินดินดุน
Giraffa celeste, viaggio agreste, dans la lune tutta dorata.
โอ้ โห
Giraffa celeste, viaggio agreste, dans la lune tutta dorata.
ไปจับตัวเพิ่มก่อนไปจับตัวเพิ่มไปจับ วัววิเศษจับมัน จับ ไหวปะ ไหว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  ไปกันเพื่อนไป
Bombardiro crocodilo.
โซน2ใช้พื้นที่ 1M โอ้โหสบายเลย มีอันที่แพงที่สุดไหม เอา เฮ้ย โอเค โอ้ เสียงยังดังเลย ตอนนี้เราเล่นไม่ไปแล้ว โอ้โห สู้สบายทาเล่นรถทาราลา ไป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 
Trallallero trallallà.
เออ สู้สบาย สวัสดีเพื่อน เฮ้ย เออ ลองตัวลองหยิบตัวมาขายตัวหน่อย
Bicu.
มาขายแบบ ลองหยิบมาขายอ่ะ เพราะตัวนี้ผมไม่รู้ว่าทำอะไรได้ เนี่ย Sell character ไหนลองไปหาตัวดีๆมาสักตัว อย่างเช่นนี้ อยากรู้ว่าจะได้กำไรดีไหม QD งั้นต้องตัวหายากกว่านี้ ไหนลอง ต้องตัวติดสถานะมั้ง ไม่เพิ่มเลยกาลามันลามัน โอ้ยกามันลามันลามันลามัน เฮ้ยจะช่วยอะไรได้นะ เดี๋ยวตอนนี้เอาของให้กาลาลามันลามันอย่างเดียวเลย ไม่งั้นเราก็ต้องหาตัวติดสถานะนะอย่างดินดินรุ่นตัวนั้นอะ ไหวไหมไหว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 อยู่ไหวอยู่ อีกที่เหลือก็ต้องเอาอาหารมาให้
Giraffa celeste, viaggio agreste. Dans la lune tutta dorata.
โอ้กลายเป็นบัตเตลค่าโอทีด้วย แล้วมันจะไปเพิ่มยังไงเนี่ย เอาสู้กันดีๆดูๆกันเราไปขาย น่าจะได้ราคาดีอยู่ ส่วนใหญ่จะเป็นแนวฟาร์มมากกว่า ฟาร์ม ผลไม้อะไรพวกเนี้ย เพราะไอ้พวกนี้ไม่เจริญหรอก เอาแต่พวกเนี้ย มันก็ช่วยเนี่ยแต่
Giraffa celeste, viaggio agreste, dans la lune tutta dorata.
แล้วขายเลยถ้าเป็นแค่ยีราฟอะ ยีราฟเลี้ยงไว้ไม่คุ้ม โอ้โหเหมือนจะไม่ขายนะ เออขายง่ายขึ้นกว่าเดิม เฮ้ย มันจะมีแบบดีๆมาไหม เอามาเตะเอาไป เฮ้ยอย่าบอกนะว่าการวิวัฒนาการมันก็ได้เงินเหมือนกันอ่ะ เอาไปกินเอาไปกินเอาไปกิน เนี่ยอย่าให้ ชิปโอ้โหเนี่ยได้เอที โอ้โหรู้วิธีปั๊มตังค์แล้ว นี่ไง เรือตังค์มาจากไหนเยอะแยะ ก็ได้เงินเยอะเยอะอยู่เนี่ยแต่มันไม่ได้เยอะที่เราต้องการอะ ไม่เยอะแบบเวอร์อะ เล่นผมส่วนตัวนะผมคิดว่าเล่นยากเล่นยากมากถ้าไม่มีคนช่วยอะ เล่นยาก โอ้ฝนก็จะหมดละเฮ้ยยังไม่หมดเลยนี่หว่า ทำนานแค่ไหนเนี่ยคนจะรวยเนี่ย อันนี้ได้อยู่อันนี้ได้อยู่ เออต้องอย่างนี้ดิ เอ้ย เปลืองตังค์ได้เลยรู้ไหม เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้ทุงธรรมดาโอ้โห เฮ้ยอูดินดินดินดุน ไม่เอาดีกว่าปล่อยไปเลย ผลไม้เราได้เทียสองอะไรนะ2 ST บางก็2 QT แต่ ในนี้ โอ้โห ก็นึกว่าจะเยอะกว่านี้ เราได้เทีย2 billion เฮ้ย2 ST เรียกค่าเงินไม่ถูกแล้วนะ โอ้ยเล่นยากมาก เดี๋ยวฝนหมดผมก็ไปละไอ้ฝนเนี่ย จะเลี้ยงโตไม่ได้พวกเนี้ย อุ้ยทาเล่ทาเล่ โอ้เชือกเราไหวอยู่ละ มันจะมีมากกว่าทาเล่ไหม เนี่ย secret โหใช้ secret โผล่มันก็ไม่ใช่เรื่องธรรมดาใช่ไหมล่ะ
Trallallero trallallà.
อ่ะให้กินอันนึง เอากินไป เอาหน่อยทาเล่ โอ้โห โอ้โหโหโห ทาเล่นายอดกินละ เนี่ยอันนี้นะสมบูรณ์แบบ ไปทาเล่กินซะ
Din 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 dun, ma din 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 dun.
ในร่างที่ perfect แล้วก็ เอาไปขายเลย ขอบคุณครับ มันขโมยกันได้ไหมอยากรู้อะ ขโมยปุ๊บผมทุ่ม Robux เลยนะ โอ้ยต้องฟาร์มเงินจาก การละมันละมันละมัน สวัสดีเพื่อน โอ้ไม่ได้โอ้โหเสียดาย ไม่ไม่ไม่ใกล้ใกล้จะได้ไปแล้ว เย่ โอ้ยได้ไปแล้วอ่ะ ขอดูอะไรสักนิดนึงแล้วค่อยไป มีอะไรให้ดูวะไปเลยดีกว่าไป คลิปนี้ก็ไว้นะครับเจอใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายส่วนตัวนะเป็นเกมที่เล่นยากมาก ถ้าไม่มีคนช่วยผม ต้นเกมเนี่ย ก็คือแบบผมไปไหนต่อไม่ได้อะ แบบสิ้นปะศูนย์เปล่าเลยอะไปแล้วบ๊ายบาย โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยมาก